เป็นไงครับ อากาศวันนี้
ดีค่ะ ดีค่ะ
แล้วเป็นไงเอาคนเชียงรายล่ะเชียงรายเป็นไงครับ เด็กๆเป็นอะไรบ้างไหม
ไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าอากาศแย่กว่านี้คงจะเป็นละ
ตอนนี้เริ่มเลยใช่ไหมแบบว่า
เริ่มละเริ่มละ
หายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วเป็นไงครับเมืองมาเยือน
ค่ะหนี
เจอ
กรุงเทพมาค่ะ
มาเจอ
เจอฝุ่นกว่า
อะไรนะ
กว่าควันมาเก็บสามแต้ม
อ่า
ขอนะคะ วันนี้ขอได้ไหมคะ
ขอแพ้ใช่ไหมครับ
ขอชนะ
อ่าเป็นไง
ครับ
อ่า ครับควัน นี่เพิ่งเติมเพิ่งมาหนักๆนี่เมื่อวานนี้เอ้ยเมื่อเช้า
สองวันนี้ครับได้ประมาณสองวัน
สองวัน แล้วตอนที่เราซ้อมมีมีผลไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยฮะแต่แค่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงๆที่ที่จะมากหรือน้อยแค่นั้นแต่อันนี้มันน่าจะเป็นอ่าควันป่านะควันไฟป่า
ใช่ใช่แต่ไม่มีผลในการเล่น
ครับก็ก็ทั้งสองทีมน่าจะสนุกนะ
ขอบคุณครับ คุยครับอากาศที่มาอยู่สองวันแล้วมีผลไหมฮะ
ก็ uh, of course it's not uh, optimal, but uh, we have, as humans we have to find a solution for that, and right now uh, we are here to play the game, but actually it's not good. ไม่ดีครับ
ขอบคุณครับ